สวัสดีครับ มาพบกับZooGo Channel อีกแล้วนะครับผม เพราะว่าไอ้เจ้าค่ายเนี่ยนะครับ มันไม่ยอมให้ใช้ Emu ตัวอื่นเล่นครับผม ถ้าใช้ Emu ตัวอื่นเนี่ยนะฮะ มันจะแบนครับผม นะครับ ฉะนั้นเองเนี่ยวิธีการลงนะครับ เราก็เข้ามาที่เว็บไซต์ครับผม เว็บไซต์ของ Gran Saga หลักนะครับ โอเค ผมลองเข้าใหม่นะครับ โอเค เราจะเจออยู่ 3 แถบนะครับ ก็คือเราก็คลิกเลยครับผม คลิกไปที่ตัว Windows ครับผม นะฮะ พอคลิกไปเสร็จเนี่ยนะครับ มันก็จะดาวน์โหลดตัว Launch เข้ามาให้นะครับ พอ Launch เข้ามาเนี่ย เราก็สามารถคลิกแล้วก็ลงได้เลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันจะมีในส่วนของ Apple แล้วก็ในส่วนของ Android เนี่ยก็เข้ามาคลิกในหน้านี้ได้ครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้นะครับที่ผมวงเนี่ยมันคือการใส่นะฮะ ใส่ในส่วนของเบอร์โทร ถ้าใครมีเบอร์โทรของตัว เกาหลีแล้วก็มาใส่ได้ครับผม แล้วก็ใส่ไปมันก็จะนับเขาไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดใครเล่นในช่วงแรกผม มันจะแจกของบานเลยครับ แต่ส่วนต่างๆพวกนี้ก็จะใส่พวกอีเมลอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าใครมีข้อมูลของที่ประเทศเกาหลีเรามาใส่ได้ครับผม ในหน้าเว็บเนี่ยนะฮะ เรามาท่องได้ครับผม มาเล่นได้นะฮะ มีคลิกมากมาย มีให้เราเล่นมากมายเลยนะครับ โอเคครับผม โอเค งั้นเราไม่เสียเวลาเราข้ามไปสู่การลง install เลยครับ โอเคครับ งั้นเราตัดมาในส่วนการลงเลยนะครับ หลังจากที่เราทำเป็นคลิกในส่วนของตัวโปรแกรมเมื่อกี้นะฮะ มันก็จะเข้ามาซึ่งเครื่องผมเนี่ยไม่ได้ทำการติดตั้งนะฮะ ในส่วนของภาษาที่มันเป็นภาษาเกาหลีไว้นะครับ ถ้ามันไม่มีการติดตั้งเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นอะไรเอ่ยแบบเนี้ยนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องสนใจครับผม เราก็มาลงได้เลยเนี่ย อย่างผมเองเนี่ยนะฮะ ไม่ชอบให้มันอยู่ไดซีครับผม ผมก็เอามาไว้ที่ไดดีครับผมนะครับ ก็ เลือกไปนะครับ มาถึงมาหน้านี้ หน้านี้จะเป็นหน้าโหลดนะฮะ พอเราทำการโหลดเนี่ย นะครับ ซึ่งก่อนจะทำการโหลดเนี่ยนะฮะ ให้เราดูก่อนว่า path ที่เราจะลงเนี่ยมันอยู่ path ไหน อย่างผมเองเนี่ยต้องการจะย้ายมันไปอยู่ไดดีครับผม นะฮะ ผมก็ย้ายไปแล้วก็กด โหลดเลยครับ ซึ่งตรงนี้จะใช้เวลาสักครู่นึงนะครับ เดี๋ยวผมจะกรอเร็วไปเลยนะครับว่าหลังจากที่ทำการโหลดเสร็จจะเป็นยังไงนะครับ
넌 오늘도 참 예뻐 보여. 하나 둘 하나 둘 Oh my god oh my god 내게 달려가서 푹 안기고파 네 입술에 입 맞추고 싶어. 어떻게 봐도 참 사랑스러운 넌 오늘도 참 예뻐 보여. 하나 둘 하나 둘 Oh my god oh my god Oh my god oh my god.
ซึ่งเราจะเห็นในแถบของสีฟ้าและก็สีเหลืองนะครับ เพื่อในการอัปเดต patch มันนะครับผม หลังจากเสร็จเนี่ยมันก็จะนิ่งครับผม เราต้องคลิกตัวสีฟ้าทางด้านขวามือครับผม นะฮะ โอเค คลิกให้ดูครับผม เนี่ย ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากโหลดเสร็จนะครับ มันก็จะมีในส่วนของตัว nProtect ขึ้นมาทางด้านซ้ายมือข้างบนครับผม วันนี้อย่าไปสนใจครับ รอมันโหลดจน เสร็จสิ้นครับ นะครับ อีกสักครู่เดียวครับ จะเรียบร้อยแล้วครับผม เรามาโหลดเสร็จกันครับ ไอ้ความเร็วทุกๆอย่างอยู่ที่ความเร็วเน็ตของทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับ เนี่ย มาแล้วนะครับ ดูจากขนาดไซส์ของมันเนี่ยนะฮะ ถ้า ตัวเนี้ยมันจะบอกว่าวันที่ 26 นะฮะ จะเปิดครับผมนะครับ คลิกไปก็ไม่มีอะไรครับ แล้วเราคลิกตัวแดงเนี่ยนะฮะ มันจะไป เด้งหน้าเว็บไซต์มาให้ครับผม นะครับ ครับ มันก็จะเด้งไปหน้าเว็บบอร์ดครับผมนะฮะ งั้นก็จบคลิปไปเท่านี้ครับ งั้นไปฟังเพลงกันครับผม บ๊ายบาย เจอกันวันเล่นเกมครับผม สวัสดีครับ
기사단 모두 집합! Oh my god, God, oh my god, God, 랑사가, 가, 랑사가, Oh my god, God, oh my god, God, 랑사가, 가, 랑사가, 내게 달려가서 푹 안기고파 네 입술에 입 맞추고 싶어. 어떻게 봐도 참 사랑스러운 넌 오늘도 참 예뻐 보여. 하나 둘, 하나 둘. Oh my god, God, oh my god, God, 랑사가, 가, 랑사가.